สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้วิสิพาพี่น้อง ย่างไปตรงท่าเรือนี่จ้าพี่น้องจ้าขี่รถผ่านมาเมื่อกี้นี่วีเห็น นกหลายหลายแต่วีก็บ่รู้ว่าเป็นนกหยังสิพาพี่น้องย่างเข้าไปเบิ่งใกล้ๆจ้าพี่น้องจ้าตอนนี้อยู่ไกลๆทางพู้นนะจ้าพี่น้องวิวกะอึมครึมจ้าพี่น้องแต่ก็บ่ถึงกับว่ามืดก็ได้วิวสวยอยู่เดี๋ยวย่างไปนำกันจ้าพี่น้องจ้า ไปเบิ่งใกล้ๆว่าเป็นนกหยังเป็นหงส์หรือว่าเป็นนกนางนวลนกหยังเดี๋ยวก็ฮู้กันเดี๋ยวตามหวีไป ย่างเบิ่งใกล้ๆนำกันเลยจ้าตามมาเด้อจ้าพี่น้องจ้า หวีกำลังสิย่างไปจ้าพี่น้องจ้า แต่พอดีนกบิน ก็เลยย่างบ่ถึง ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งก่อน ค่อยย่างจ้าบ่รู้ว่าเพิ่น มีอาหารมีหยังให้กินบ่นี่คือหลายโพดหลายโพโอ้ย แบบว่ามักหลายจ้าหม้องนี้ มีแต่รีสอร์ทน้อยสีแดงกับภูเขาแล้วก็ทะเลสาบนี่ก็วิวหลักล้านแล้วจ้าหม้องนี้หวีมาถ่ายดู๋ดู๋จ้าพี่น้องอย่าฟ้าวเบื่อเด้อจ้า ถ่ายดู๋ก็คนละวิวจ้า บ่ได้สิมีทุกมื้อหรือว่าทุกครั้งที่มาสิได้เห็นนกบิน อยู่บนภูเขานี่ให้เบิ่งถ้าเป็นหน้าร้อนหรือว่ามีแดดแหน่สิสวยเด้อจ้าแต่ว่าหวีสิพาพี่น้องย่างไปฝั่งทางพู้นใกล้ๆทางนั้นมันสว่างแหน่จักหน่อยอยู่จ้าพี่น้องตามไปชมกันเลยจ้า เอาพี่น้องจ๋าน้ำขึ้นตัวนี้ น้ำขึ้นย่างสะพานบ่ได้ น้ำท่วมสะพาน อันที่ฝนตกหลาย หวีจะย่างไปตรงนี้บ่ได้จ้าพี่น้องจ๋าหวีต้องอ้อมจ้า อ้อมก็อ้อมไปนำกันจักหน่อยเนาะจ้าพี่น้อง <laughs> ว่าสิ นี่ก็หม้อง ให้เช่าอาบน้ำแล้วก็ ห้องน้ำจ้าพี่น้องจ๋า หม้องที่หวีเคยมาทำงานมาทำความสะอาดตัวนี้ คูโบโตกะ คูโบโต คูโบต้า กะขุดกะดุด สงสัยเพิ่นสิเฮ็ดซ่อมแซมเฮ็ดถนนใหม่อะจ้า ว่าสิบ่ย่างอ้อมก็ได้ย่าง กะ ย่างไปกันนำกัน เด้อจ้าพี่น้องจ้า อ๋อ เพิ่นซ่อมรีสอร์ทน้อยเพิ่น บ้านพักติดริมทะเล มัวแต่เบิ่งก็สิมื่น หินหม้องนี้ โอ้มื่นอยู่ตั่วนี่จ้า โชคดีที่ลมบ่แรงปานใด ไม้นี่ต้องระวังที่สุด อุ๊บ โอ้ลื่นจ้า เอ้าคือมืด มืดก็เบิ่งตามมืดเด้อจ้า อุ๊ยเรือคันนี้ตารักคันน้อยน้อย เดี๋ยวให้เบิ่ง เรือหาปูหาปลาเพิ่น ออกไป กลางทะเลเรือลำน้อยน้อย มีแนวใส่ อ่า ดัก กระชังกุ้งมังกรกับปูกับปลา ฝั่งทางนั้น แดด หวีมาผิดทาง ก็บ่แม่นมาผิดทางดอกจ้าตั้งใจมาเพราะว่าเห็นนก ขี่รถผ่านไปแล้วเด้อจ้า ทีนี้มองลงมาเห็นนก เห็นแต่สีขาวขาวเต็มเดี๋ยวพี่น้องสิได้เบิ่ง ทั้งบิน อยู่ท้องฟ้าทั้งอยู่ในทะเล สงสัยมักน้ำเย็นเย็น ก็เลย อ้อมกลับมาจ้าพี่น้องพาพี่น้องชมวิวก่อน ความชอบส่วนตัวของหวีนำจ้าหวีมักเบิ่งนกบ่ว่า สิย่างสิเล่นอยู่ในน้ำสิจับอยู่บนต้นไม้หรืออยู่ บินบนท้องฟ้าหวีก็มักหมดจ้า <laughs> ก็บ่รู้ ความชอบส่วนตัว พอเห็นมักแล้วชอบแล้วสวยแล้วหวีก็เลยอยากให้ พี่น้อง ชมนำจ้า ก็หวังว่าสิมักเนาะจ้า มาถึงแล้ว ย่างมาไกลเติบ โอ้ยมามามาแดดมาพี่น้องเห็นบ่จ้าน่ะป๊าด นู่นบินอยู่ท้องฟ้าก็มีจ้า มันสีขาวๆเนาะจ้าแล้วก็บ่ค่อยมีแดดก็เลย เห็นบ่ชัด ดินฟ้าอากาศเนาะจ้ะเนาะ โอ้โฮสวยจังเลยสรุปแล้วนกนางนวลจ้ะพี่น้องจ๋า สงสัยหม้องนี้มีปลา <laughs> หรือว่าได้เวลาเล่นน้ำก็บ่จัก <laughs> เดี๋ยวหวีสิให้พี่น้องเบิ่งมุมแดดจ้ะพี่น้อง จ้ะพี่น้องจ๋าทางนั้นแดดจ้า <laughs> ตรงนี้หน้าร้อนนี่งามเรือเต็ม แล้วตรงจุดศูนย์กลางตรงนี้เรือก็สิวิ่งผ่านไปผ่านมา ความที่ว่ามันมีภูเขา แล้วก็มีบ้านติดริมทะเล มีรีสอร์ทหลังสีแดง ก็เลยได้เป็นวิวสวย ตอนหน้าร้อนเด้อจ้า แต่ว่าความชอบของหวีบ่ว่าฤดูใด ตอนนี้ก็งามจ้ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวกลับทางมาเบิ่งนกอีกคือเก่าจ้า <laughs> นี่เลยจ้า โอ้โฮ มารวมตัวกันแล้วก็ลอยจ้ะพี่น้องจ๋า กำลังลอยไป ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงจ้า ทางบ้านหวีนี่ฝนตกทุกมื้อ แล้วก็หมอก ฝนหมอก พอหยุดแล้วก็ตกอีก แล้วก็เป็นหมอก จะประมาณนี้จ้ะพี่น้อง ที่หวีถ่ายวิวตามฤดูกาลหรือว่าตามธรรมชาติ ฝนตกทุกมื้อหวีก็บ่ได้ถ่ายทุกมื้ออะจ้า <laughs> นอกจากว่าบ่มีคลิปหวีก็จะถ่ายบรรยากาศฝนตกมาให้พี่น้องได้ชม ฟังเสียงฝน ถ้าเราได้ฟังเสียงฝนมันก็ผ่อนคลายไปอีกแบบหนึ่งอะจ้า ยิ่งอากาศคือมื้อนี้ถึงสิบ่มีแสงแดด แต่ว่ามีนกมาลอยอยู่น้ำ แล้วก็มีนกลอยอยู่บนท้องฟ้านี่จ้า นี่ ถ้าคนมักนก มักเบิ่งบรรยากาศท้องฟ้ากับนกบินก็สิได้บรรยากาศแบบผ่อนคลายไปอีกแบบหนึ่งล่ะจ้า โอ้ โอ้โฮ เมื่อกี้อยู่ในน้ำ บัดทีนี้รวมตัวกันขึ้นท้องฟ้า บินสวยๆให้ได้ชมเลยจ้าพี่น้องจ๋า โอ้โฮ เบิ่งนกนางนวลจ้าพี่น้องจ๋า ป๊าด กับวิวสวยๆจ้าพี่น้อง พู้นน่ะ บินเต็มเลยจ้า งามงามจ้าพี่น้อง จ้าพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ได้หมดเวลาลงแล้วหวีขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามารับชมรับฟังมาเบิ่งนกนางนวลที่บินอยู่บนท้องฟ้าแล้วก็ เล่นน้ำจ้าพี่น้องจ้า ขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกการติดตามขอให้ทุกคนมีความสุขหลายๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมหวังสมปรารถนาเด้อจ้าพี่น้องแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าพี่น้องสวัสดีจ้าบ๊ายบาย